ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชม คลิปตอนเช้ากันบ้างนะครับ ก็จะมาอัปเดตบริเวณนี้ครับ บริเวณตรงนี้ครับก็จะมีไก่ออกมานะครับมันออกมาได้นะครับตรงข้างล่างนะมันออกได้นะครับ ก็จะมีแม่ไก่นะครับพาลูกไก่มากินนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตปลาดุกกันนะครับผมจะเอาอาหารมาให้ปลาดุกนะครับเดี๋ยวเราพาชมแม่ไก่พาลูกไก่มากินกัน กินอาหารนู่นพาเข้าไปแล้ว เนี่ยครับตามไปแล้วตามไปแล้ว มีตัวนี้ยังไม่ตามไป แล้วก็จะมีไก่ที่ออกมาอีกหลายตัวนะครับ นี่ไก่ตัวนี้อีกตัวนึงนะครับแล้วก็ นี่อีก ข้ามไปกินฝั่งนู้นก็มีนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นพวกชะอมนะครับเรียงไปถึงนู่นเลยนะครับนู่นนะครับไก่อยู่นู่นก็มีไก่ดำ2ตัวนะครับ ก็จะมีตอนกลางวันเขาจะมานอนตรงนี้เยอะนะครับไก่ ลมตะขบนะเขาได้กินตะขบด้วยนะครับ สำหรับพวกไก่ต๊อกกับไอ้ห่านนะครับอยู่ฝั่งข้างนอกนะครับ นี่ ไอ้ถุงทองถุงทองนี่เดินไปมั่วเลยวะ นี่ห่านไก่ต๊อกอยู่นู่นครับไก่ต๊อกนู่นครับไก่ต๊อก เดี๋ยวผมจะล้อมตรงนี้ครับเดี๋ยวผมมีกระตังกันครับล้อมเดี๋ยวจะให้ไก่อยู่ในนานี่ด้วยนะครับ สำหรับ แม่ทองกวาวนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับย้ายมาแล้วครับอยู่นู่นครับ กินฟางอยู่นู่นนะครับ แต่พวกควายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่หน้าบ้าน โอ้โหร้องมันเห็นในถุงทองนะครับลองเห็นถุงทอง หานี่ร้องเลยเดี๋ยวเรา เอาอาหารไปให้ปลานะครับอัปเดตปลา ดุกกันบ้าง นู่นครับแก๊งห่าน หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ เป็ดบาร์บารี่2ตัวนะครับเขาก็ตามกันนะครับอยู่ด้วยกันครับ สำหรับพวกไก่น้อยนะครับก็อยู่กับพวก ไก่ใหญ่ได้นะครับเนี่ยเขาก็ไม่ทำกันนะครับมันมีแม่มันเฝ้าอยู่ แก๊งนี้ฟักเองนะครับฟักเอง นะครับเนี่ยครับ หากินอยู่แถวนี้ครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบปล่อยๆแบบนี้น่า จะแข็งแรงแล้วโตไวกว่า เดี๋ยวล้อมพื้นที่กว้างๆแล้วก็ปล่อยเลยครับปล่อยเป็นลานไปเลย มาดูปลาดุกกันครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โหน้ำกระจายครับ นี่ครับ หมดแล้วแป๊บเดียว โอ้ครับโอ้โห โอ้เยอะพอได้ครับ ดึงให้มันออกมาขึ้นมา ปลาดุกนี่ผมก็เลี้ยงไว้ทั้งหมดเนี่ยบ่อเนี่ยครับเป็นบ่อพลาสติกนะครับ ประมาณ500ตัวนะครับ แต่ก็จับกินไปเรื่อยครับจับเรื่อยจับกินเรื่อย ให้ไปพอสมควรนะครับ น่าจะอิ่มแล้วครับอาหารลอยแล้ว การให้อาหารปลาดุกนี่ก็ดูๆนะครับให้อย่าให้มันเหลือนะครับเหลือเดี๋ยวน้ำเสีย อย่างที่ผมเลี้ยงเนี่ยครับที่ผมเลี้ยงเนี่ยก็คือ น้ำนี่ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายออกนะครับเพราะว่าผมเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับถ้าใครเคยทำนะครับใครเคยดูผมทำนะครับ ก็เอามาใส่ในนี้ได้นะครับน้ำจุลินทรีย์ครับก็คือมันจะบำบัดน้ำเสีย ในตัวนะครับแล้วก็ EM บอลอะไรพวกนี้ครับน้ำ EM จุลินทรีย์ทุกอย่างนะครับจุลินทรีย์ทุกอย่าง จะช่วยบำบัดน้ำได้นะครับ แต่ผมก็ดูดไปบ้างนะครับบางทีนะครับดูดไปรถเนี่ยครับมันจะมีไดโว่ครับดูดไปรถบริเวณรอบๆเนี่ยครับ สำหรับผ้าใบนี่เป็นผ้าใบยางหนานะครับ ยางหนาเลยเนี่ยครับเป็นคล้ายๆผ้าใบถุงลมนิรภัยรถนะครับ เพราะว่าผมใช้ไอ้ตัวบางๆไม่ได้มันเป็นลูกรังนะครับตรงนี้ครับ ก็จับกินเรื่อยครับปลาดุกนะครับ ไม่ได้ขายเลยนะครับจับกินอย่างเดียว มาอัปเดตปลาดุกยามเช้านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับบางทีผมอาจจะลงคลิปเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าช่วงนี้ ไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับร้อนๆแล้วครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ตอนเย็นครับผม